จริงๆจัฟฟี่1ห่อนะคะ กินคนเดียวไม่หมดนะ เพราะว่าเขามาเติมผักเติมเนื้อสัตว์ ถ้าเติมผักไม่เยอะ เติมเนื้อสัตว์ไม่เยอะ1ห่อสำหรับ1เสิร์ฟค่ะ ก็ให้เติมเนื้อสัตว์เติมผักหลายๆคือเจอมื้อนี้ คนปกติก็สิกินได้2คนอยู่ดอก <laughs> แต่เจอบ่ค่อยปกติ <laughs> ทักทายกับเสียงนกฮ้องจ้าพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นสดชื่นค่ะ มื้อวานฝนตก มื้อนี้ฝนบ่ตกจ้า แต่ว่าอากาศยังเย็นเย็นอยู่ค่ะ ก็เลยพาซดอิหยังร้อนๆ เจ้าเก่าเจ้าเดิมล่ะค่ะ นัว อันนี้บ่ทันปรุงเด้อ พริกผัด บ่ทันได้สวัสดี บ่ทันได้สวัสดีจ้ะ พริกผัดหอมเจียวค่ะ ขึ้นฉ่าย <laughs> ขึ้นฉ่าย แล้วก็อัน แคปปี้กากหมูทรงเครื่องเข้ากันมากค่ะ กับก๋วยจั๊บญวน ใส่ลงไป จวดบึ้มไปเลย สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันเสาร์ กับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล ทักทายวันเสาร์ค่ะ มื้อนี้พาซดก๋วยจั๊บญวน ใส่หมูหมึกกุ้ง หนวดหมึก <laughs> ทำง่ายๆค่ะ จับปี้ ก๋วยจั๊บญวนนะคะ ใน1ห่อ 35 3ห่อ 100 บาท จะมีเส้นสด ผงทำน้ำซุป พริกผัดหอมเจียวค่ะ ต้มน้ำให้เดือดใส่ผงทำน้ำซุปลงไป ใส่เนื้อสัตว์ ใส่เส้น ต้มเส้นแค่2นาที แค่นั้นเองค่ะ กินมัน ยำข้าวเปียกก็มี 3ห่อ100เหมือนกัน โกฟี่หมี่แห้งก็3ห่อ100ค่ะ โกฟี่หมี่น้ำใสหมี่โฟก็3ห่อ100ค่ะ แต่แคปปี้ 99 บาทนะคะ <coughs> บุ๋ยเบาหลายๆ มื้อวานนี่หนักโพด มื้อนี้เลยคืออยากหาแนวซดร้อนๆ ผักมันมีอันถั่วลันเตา <coughs> ห่วย ถั่วลันเตากับอันคะน้าจ้ะ แดดออก โอ้ไม่ใช่ไงอยู่ หมูสับ จริงๆจัฟฟี่1ห่อนะคะ กินคนเดียวไม่หมดนะ เพราะว่าเขามาเติมผักเติมเนื้อสัตว์ ถ้าเติมผักไม่เยอะ เติมเนื้อสัตว์ไม่เยอะ1ห่อสำหรับ1เสิร์ฟค่ะ ก็ให้เติมเนื้อสัตว์เติมผักหลายๆคือเจอมื้อนี้ คนปกติก็สิกินได้2คนอยู่ดอก <laughs> แต่เจอบ่ค่อยปกติ <laughs> จนหอนไม่แห้งเงาอยู่พี่น้อง <coughs> ต้องอีหยัง แซ่บคักแซ่บหลายจ้าพี่น้อง เนื้อหมึก <laughs> ถั่วลันเต่าขึ้นฉ่ายแล้วก็คะน้าแม่ช่วยปลูกเองค่ะ สดๆจากสวนเลยค่ะ หวานกรอบแซ่บ เลิศค่ะ เจ้ยไม่ได้ปลูกนะช่วยปลูก <laughs> โอ้โอ้โอ้สองหนวดบ่ไหวหนวดเดียวกัน ใจเย็น แครอทซื้อมา จ้ะ อ๋อคลิปนี่สัตว์หรือบ่สัตว์เนาะนี่ มึงไปมึงมาคือสิบ่สัตว์ จังได๋ อีหยังจังได๋ ขนาดมีดอก คำนี้สิจงไว้นี่ คำนี้ สิจงไว้ เส้นเห็นปะเนื้อนุ่มจ้ะ บ่หูจะว่าคลิปชัดบ่เนี่ยจะว่าแซ่บแซ่บแห้งกินยามใดก็แซ่บก็เลยกินดู ค่ะ โดนใจเด็กเส้น โดนใจเด็กเส้น สวงบะสวงบะอุ้ย เบิดเลยฮะ อ๋อไม่ใช่เงา คำนี้ป่ะ บ่กินเอาไว้ให้รุ่น <laughs> โอ้เป็นตาเหลือใจเห็นเนาะหันรุ่นเอาเองรุ่นเอาเองจ้า <laughs> <laughs>